สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลุงพลป้าแตนทุกท่านนะคะ วันนี้ฤกษ์ไม่ดีก็ตั้งแต่เช้าแล้วค่ะพี่น้อง FC ยังไงก็ขอส่งกำลังใจผ่านสายฝน <laughs> อากาศ <laughs> ประมาณนี้เนาะพี่น้อง FC ไปให้ลุงป้านะคะที่ศาล แรกก็ว่าจะไปค่ะ แต่โน่นนี่นั่นแล้ว มันเหมือนฤกษ์ไม่ดีก็ตั้งแต่ที่ไม้หักเมื่อเช้าแล้วค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ ก็ยังเป็นท่อนอยู่นะคะ และเนี่ยก็คือเอาออกแค่เฉพาะข้างทางนะคะ เอามาไว้ข้างทางเพื่อให้รถสัญจรแค่นั้นนะคะ ฝนตกค่ะพี่น้อง ส่งแค่กำลังใจนะคะ ตัวไปไม่ถึงค่ะ ก็ยังไงก็ขอให้ลุงป้าผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ กำลังใจเกินร้อยค่ะ ไว้มีโอกาสนะคะ ในวันข้างหน้า ก็จะไปให้กำลังใจลุงป้าถึงหน้าศาลเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ยอดไม้ที่หั่นแล้วนะคะ ก็ยังกองอยู่ตรงหน้าบ้านเนี่ยค่ะ <laughs> เอามันเป็นหน้าฝนน่ะเนาะ 3-4 วันก่อนนะคะ ยังแล้งก็ยังร้องหาฝนอยู่เลย แต่พอได้ตกนะคะ คือตกไม่แรงมากนะ ก็ประมาณนี้ค่ะ แต่คือจะตกนานนะคะพี่น้อง FC ยังไงก็ส่งกำลังใจให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าศาลด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนได้ยอดไลค์ยอด sub เพิ่มกันทุกช่องนะคะ ก็ส่งความห่วงใยความคิดถึงถึงทุกๆช่องด้วยเนาะก็เป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่ แต่ก็ได้ไปเจอกันนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ คิดถึงยูทูบเบอร์ทุกท่านนะคะ ยังไงคลิปนี้นะคะ ฝากกำลังใจให้ลุงพลป้าแตน ก็เหมือน FC ของลุงป้าทุกๆท่านนั่นแหละค่ะ ก็ให้ลุงป้าผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะ เราเป็น FC ลุงป้าเชื่อมาตลอดนะคะ ว่าลุงป้าไม่ได้ทำไม่ได้กระทำนะคะ เราเกิดความสงสารและก็เอ็นดูนะคะ ถึงได้อยู่เคียงข้างมาตลอด เราให้กำลังใจและก็ช่วยลุงป้าได้เท่าที่เห็นผ่านๆมาเนาะ ไม่มากก็น้อยนะคะ ในส่วนของกอนะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เปิดตัวสินค้านะคะ TP Skin เมื่อช่วงเดือนที่ไปจัดที่ไร่ภูหลวงนะคะ ก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงที่เตรียมย้ายองค์ปู่ปาริจิตนะคะ ก็ได้ไปร่วมส่งองค์ปู่ปาริจิต แล้วก็ไปช่วยในการพับเหรียญอะไรพวกนั้นนะคะ คือกอนะไม่สามารถที่จะไปนอนค้างคืนที่ไหนได้ยาวๆนะคะ เนื่องจากว่ากอเอาย่ามาอยู่ด้วยนะคะ ย่ามีอายุแล้วต้องคอยดูแล ฉะนั้นไปไหนมาไหนก็ต้องรีบกลับบ้านนะคะพี่น้อง FC ก็ช่วงนั้นก็ไปช่วยนะคะ แล้วก็ได้ช่วยแต่งรถนะคะ แต่งรถก็สนุกดีนะ เจอเพื่อนๆ แล้วก็เหมือนเราได้อิ่มบุญไปด้วยนะคะ เราได้ไปทำนะคะ ด้วยความเต็มใจแล้วรู้สึกแบบมีความสุขมากเลยช่วงนั้น รู้สึกได้แบบเหมือนได้โอกาส ได้รับมอบโอกาสจากลุงป้านะคะ ช่วงนั้นนะคะ ได้เข้าไปแต่งรถแล้วก็ได้ไปร่วมส่งองค์ปู่ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เป็นวันที่ 9 สิงหา ซึ่งลุงพลขึ้นศาลที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ ตัวกอเองกอ ชาแนลนะคะ <laughs> ไปบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็เลยเฮ็ดคลิปส่งใจไปให้เพิ่นเนาะ ให้กำลังใจเต็มร้อยนะคะ เกินร้อยด้วยซ้ำค่ะพี่น้อง FC จังใดก็ขอให้ลุงป้ามีความสุข แล้วก็ผ่านพ้นทุกสิ่งอย่างไปด้วยดีเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้โอกาสหน้ากอ ชาแนลจะไปให้กำลังใจลุงนัดต่อไปแน่นอนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามกอ ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ